จากข้อสงสัยที่ว่าสามารถขอสนับสนุนแพมเพิร์สหรือผ้าอ้อมสำเร็จรูปและอาหารทางการแพทย์ที่จำเป็นสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงได้หรือไม่ เราไปหาคำตอบจากกูรูผู้รู้กันเลยดีกว่านะคะ รู้ชัด ทำได้สไตล์กปท.ค่ะ
สำหรับแพมเพิร์สนะคะและก็อาหารทางการแพทย์ ถือว่าเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นนะคะกับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ดังนั้นเนี่ย CM อาจจะต้องมีการระบุนะคะในแผนการดูแลรายบุคคล ตามโครงการเพื่อที่จะขออนุมัติต่อคณะอนุ Long Term Care ต่อไปนะคะ ถามว่าเบิกได้ไหม ใช้งบได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีการระบุแผน Care Plan รายบุคคลไว้ แล้วก็คณะอนุ Long Term Care ก็ต้องมีการพิจารณาตามความเหมาะสมความจำเป็นของผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงรายนั้นๆด้วยค่ะ
สรุปว่าได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะจะต้องมีระบุไว้ใน Care Plan หรือแผนการดูแลอย่างชัดเจนค่ะ และสำหรับพื้นที่ไหนกองทุนใดที่ยังมีข้อสงสัยในเรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ติดตามสาระข้อมูลดีๆ เรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะคะ และจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่สดใหม่ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ YouTube Facebook Fanpage กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นกปท.และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน สปสช. 1330 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ รู้ให้ลึกเข้าใจชัดเจนในรายละเอียดและทำอย่างถูกต้อง รู้ชัดทำได้สไตล์กปท.พบกันใหม่ในครั้งหน้า สุขภาพดีมีหลักประกันท้องถิ่นสร้างสรรค์กปท.สนับสนุนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ